สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแม่ยกมาหาหลังเวทีนะคะ
นั่นเองหูฟังอยู่ไส
วันนี้ วิธีแวบมาค่ะ ก็เลยจะต้องได้ทำผมให้นะคะ เพราะว่าจะมาเฉยๆก็ไม่ได้นะคะ มันไม่คือ แต่ถ้าไม่เปิดมันก็ร้อนนะคะ <laughs> เปิดโลด <laughs> เปิดแม่บ้าน แต่ว่ามันสายไม่ได้ก็เหมือนเดิม <laughs> พัดลมคือแบบห้างว่าไหวอ่ะ
คิดว่าได้อยู่บ้านพาเหรอ
<laughs>
ฉันว่าได้อยู่บ้านพา
ใช่ใช่อันวัดฟ้านั่นแหละแต่ว่าการขนส่งมันแบบ
ห่างมากเลย
ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลแห้ง นี่
หัวยัน
หน้าเราก็จะโล้นๆหน่อยเพราะว่า เรายังไม่เขียนคิ้วนะคะ แต่ว่าให้พิธีทำผมให้ก่อน วันนี้พิธีมาธุระโคนผมมันยาวแล้ว มันดำแล้ว มันบ่มีอ่อนเวลาเดี๋ยวไปเติมโคนไหม เป็นคนผมทูโทนนะตอนเนี้ย เกือบแม่นยอมสีอ่อนกว่านี้ ถ้าเป็นสีอ่อนกว่านี้คือจะแบบตลกเนาะ สีผมมันต่าง
หัวบาง
เออ
แต่ว่าโคนดำก็ดี
หนูเริ่มแต่งหน้าแล้วแล้วนอนซื้อ
ถ้าคน
อะ
สว่างมันผมบาง
บอก ก็ย้อมประมาณนี้แหละ ย้อมอ่อนกว่านี้ไม่คือ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนผิวแหล นี่ วันนี้เราก็จะได้ผมแบบทรงอุยๆนะ คันเทศเองเนี่ยมันสีแบบ มันยีแล้วทีนี้จะแบ่งยีเป็น1 2 3เนาะ แล้วมันก็จะเป็นลูกอย่างนี้ ก็พยายามเกลี่ยเด้ให้มันแบบ ให้มันเป็นหัวแบบเรียบไป มันก็บ่เรียบ มันก็เป็นคลื่นจังซี่แหละ
ทีแล้วก็แบบ
นะ
แล้วก็ฉีกออกไปเลย
อ๋อ
ฉีกโคนมันออก
โอ้ มันไม่ออก
โคนมันออกมันก็จะ
มันเป็นก้อนนะสิ ถ้ายีเองมันจะเป็นก้อน นั่นคือใช้ความพยายามแล้ว
นี่ไง
ยีแล้วก็ฉีกโคน
แต่ว่ายีได้แค่ด้านข้างนี้
โอเค
ด้านหลังทำไม่ได้มันทำเองไม่ได้
ก็หนึ่งสอง สาม
พรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิด แต่ว่าพี่ทีไม่ว่างนะคะ
ห้า โลเช็ค
เราก็จะยกหัวกันเอง ชึบ
ต้องมีสลับไม่โอเห็นไหนนะ
วันนี้สิเตยก่อน วันนี้อยู่ที่วัดคำนางรวยบ่เนี่ย อำเภอวารินชำราบ ตำบล คำน้ำแซบ จังหวัดอุบลราชธานี สบายใจเหลิมนอนแล้ว นั่งเฝ้าแต่งหน้าแล้วนั่งกันนอน เหลิมมอเตอร์ไซค์ห่างเกิน เพลงแรก แม่แดง เกินมอเตอร์ไซค์ห่างเพลงแรก <laughs> นี่ เขาก็จะ ปลด skill การทำผม
ก็เดียว
5 นาที
ยึดชื่อ เอาขึ้นเอาแบบนั้นก็
ผมกระเง่าแห้งหรอ ไม่มีเวลาได้ไป ทำผมเลย จะไปตัด เดี๋ยวมืออื่นขนาด ตื่นไว้สิไปตัดผม
คะแนนสองครับ
ดูพิธีทำผม ไอคือผู้ชายคนแรก
เอาเสียงปืน
มันไกลจากนี้บ่ค่ะ ใช่ไหม ดีแล้วจริง
กีตาร์มาครับใครเสร็จแล้ว
อ่า
โอเคแล้ว
เดี๋ยวเรา มารอดูทรงผมเนรมิตโดยช่างทีกันนะครับ
บรรยากาศร่วมกับทีมงานหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยครับ
เสร็จแล้ว ทรงผมบายช่างที ขอบคุณพี่ทียุมหัวให้วันนี้ ทำไมกล้องมันนวลจังเลยวะ ไปแล้ว
ศิลปินจากเมืองกตศิลามหาสารคาม
มาเก็บรายละเอียดอีก
เอกลักษณ์วัฒนธรรมลำเรื่องตัวละครทำนองขอนแก่นด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับพระเอกบอยศิริชัยวันนี้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในงานทางยิ่งใหญ่
เออ เข้าสิขึ้นเตยก่อนค่ะพี่น้อง
ของพี่น้องแฟนๆบ้านคำนางรวยครับก็คืองานบุญพระเวทฟังเทศมหาชาติ
ไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราใส่ชุดขึ้นเวทีกันครับ
หนึ่งวันเป็นบุญมหาชาติพี่น้องครับ
ขอบคุณพี่ทีนะครับ บ๊ายบาย
วันนี้เป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ